สาม สอง หนึ่ง ครับก็เป็นว่าการเปิดงานน้อมรำลึกสมเด็จพระนเรศวรมหาราชผู้แผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วบัดนี้ครับเสียงปรบมือนะครับ
มวลประชาทั้งมวล จงชวนกันมาเถิด ด้วยจิตวิญญาณอันอุดมด้วยความอาถรรพ์ ด้วยอุดมการณ์ของพวกเจ้า
ว่าได้เวลาอันควรพระยาจักรีจึงให้สัญญาณแก่พม่าเข้าตีกรุงศรีอยุธยา บนแผ่นดินที่จากนี้เจ้าจะสัญญาร่วมกับข้า ว่าเราจะร่วมหยัดยืนคืนอิสรภาพของชาติ แก่แผ่นดินแห่งนี้ร่วมกัน จากนี้ พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หลังพระนเรศวรประกาศอิสรภาพได้เจ็ดเดือน พระเจ้านันทบุเรงจึงจัดทัพสองทัพให้ยกมาตีกรุงศรี ทัพแรกมีพระยาพสิงห์พระเจ้าอาของพระเจ้าหงสาวดี สมเด็จพระนเรศวรมหาราช